อาจารย์มหา งานแปลนี่เป็นยังไงบ้าง
ผมก็อ่านบ้างนะครับบางทีก็ต้องรู้ไม่ใช่อ่านแต่วรรณกรรมไทยอย่างเดียวอ่ะ
ต่อให้เราอาจจะรู้ภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาอะไรก็ตามแต่เราไม่ได้รู้ถ้าเราไม่ได้รู้ถึงขนาดเป็นเจ้าของภาษา บางทีการอ่านงานแปลจากผู้ที่เชี่ยวชาญการแปลแล้ว คือคนแปลนี่จะต้องเก่งทั้งภาษาที่ตัวเองแปลและภาษาไทยด้วยนะฮะ
และทำสิ่งนั้นให้ดี ที่สุด
ซีคอน 6 ทศวรรษแห่งการสร้างความสุขจะไม่หยุดแค่วันนี้
คุยข้ามรุ่นตอนนี้เราคุยกันในเรื่องถกวรรณกรรมนะฮะมันมีงานวรรณกรรมหรืองานเขียนชนิดหนึ่งซึ่งบางทีเราคุยกันแล้วเราก็จะข้ามไป นะฮะแต่เราก็ถือว่าเป็นงานวรรณกรรมเพราะมันคือการใช้ภาษา อย่างพิถีพิถันอีกชนิดหนึ่งก็คืองานแปล งานแปลในที่นี้โอเคเราก็คงจับความที่เป็นงานแปลเชิงวรรณกรรมหมดแล้วกันนะฮะ อาจารย์มหา งานแปลนี่เป็นยังไงบ้าง
ผมก็อ่านบ้างนะครับบางทีก็ต้องรู้ไม่ใช่อ่านแต่วรรณกรรมไทยอย่างเดียวอะวรรณกรรมแปลก็อย่างของ เก็บเบี้ยใต้ถุนลังโจรของมูลทูปแกแปลใช่ไหมหรือว่าไอ้เชอร์ล็อกโฮมเงี้ยผมก็อ่านหรือแม้กระทั่งโรมิโอกับจูเลียตอะไรพวกนี้รวมทั้งงานวรรณกรรมกำลังภายในนะอันนี้อ่าน
อ่านเยอะเลย
ชอบใช่ไหมล่ะ
เพราะว่าจริงๆจริงๆงานแปลเนี่ยเป็นงานที่มีคุณค่ามากนะเพราะว่าบางทีเรามีข้อจำกัดเรื่องภาษา
อืม
ต่อให้เราอาจจะรู้ภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาอะไรก็ตามเนี่ย แต่เราไม่ได้รู้ถ้าเราไม่ได้รู้ถึงขนาดเป็นเจ้าของภาษา บางทีการอ่านงานแปลจากผู้ที่เชี่ยวชาญการแปลแล้ว คือคนแปลนี่จะต้องเก่งทั้งภาษาที่ตัวเองแปลและภาษาไทยด้วยนะฮะภาษาที่ถ่ายทอดมาด้วย มันต้องมีโอ้โหอันนี้เป็นก็ไม่ง่ายนะฮะเพียงแต่ว่า ไม่ต้องคิดเรื่องเองเท่านั้นเอง
ใช่ใช่
นะฮะแต่ว่าการใช้คำ
แต่ก็ยากที่จะแปลยังไงอ่ะ
แต่ละงานแปลนี่ก็จะเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่าวิธีแปลที่ดีจะแปลแบบไหนแปลแบบเป๊ะๆมาเลยหรือแปลแล้วมีการสรุปความ นะฮะนี่ ผมพูดถึงงานแปล ยุคบุกเบิกเนี่ยผมต้องย้อนกลับไปที่รัชกาลที่6นี่คือท่านทำงานแปลเป็นล่ำเป็นสัน คือโดยเฉพาะเอาวรรณกรรมของเชคสเปียร์วิลเลียมเชคสเปียร์ซึ่งเป็นมหากวีโลกชาวอังกฤษเนี่ยนะฮะมาแปลหลายบทมาก
อืม
นะฮะเป็นบทละครนะฮะ แล้วก็สร้างวรรคทองขึ้นมาในภาษาไทยเนี่ยเต็มไปหมดเหมือนกันนะฮะอย่างท่านแปล เวนิสวานิชจริงๆอ่านตามหลักเนี่ยพี่วานิชจรุงกิจอนันต์บอกผมเองว่าอย่าไปอ่านว่าเวนิสวานิชต้องเวนิสวานิชเพราะว่ามันเป็นการสมาร์ทกันThe
สมาร์ทคำ
Merchant of Venice เนี่ยมันจะมีวรรคทองที่ท่านแปลคือ อันความกรุณาปราณีเงี้ย
จะมีใคร
จะมีใครบังคับก็หาไม่หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจจากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดิน หรือท่านแปล บทกวีสั้นๆบทหนึ่งผมจำไม่ได้ว่าเป็นใครเป็นบทกวีโรมันแล้วมีการแปลมาเนี่ยนะฮะ แม้หวังตั้งสงบจงเตรียมรบให้พร้อมสรรศัตรูกล้ามาประจันจากอาจสู้ลิปูสลายนะฮะ If you want peace prepare for war สองประโยคนะฮะแล้วมันจริงๆเดิมมันเป็นภาษาละตินนะฮะแล้วท่านก็แปลมาแล้วตอนหลังท่านก็มาแม้หวังตั้งสงบจงเตรียมรบให้พร้อมสรรแล้วท่านก็เขียนเพิ่มมาให้มันครบความ นะฮะนี่คือการใช้ภาษาแบบชั้นครูเลยนะฮะ แล้วก็ยังมีวรรคทอง ที่เป็นพระราชนิพนธ์แปลของรัชกาลที่6เนี่ยเยอะมาก นะครับนี่ถัดมาเนี่ยก็เริ่มมีการแปลพอคนเริ่มรู้ภาษารัชกาลที่6โอเคท่านนักเรียนนอกท่านเรียนจากอังกฤษนะฮะ หลังจากนั้นมาเนี่ยมันก็มีการศึกษาในประเทศมันเริ่มเจริญขึ้นนะมีการเรียนภาษาอังกฤษอะไรกันมากมายเนี่ยมันก็มีนักแปลหลายคนที่ไม่ได้เป็นนักเรียนนอกแล้วแต่เริ่ม ฝึกฝนภาษาอังกฤษจากการเรียนแล้วก็การอ่านหนังสือภาษาอังกฤษเยอะๆจนกระทั่งเข้าถึงการแปล นะฮะอันนี้เราพูดถึงภาษาอังกฤษก่อนทีนี้มาถึงภาษาจีน
อืม
ภาษาจีนเนี่ย ของไทยมีแปล มานานหรือยังอะ
นานแล้ว
อย่างสามก๊กใช่ไหมฮะ
สามก๊กมันมีตั้งแต่สมัยเอาถ้าเอา ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ก็คือพระยาพระคลังหนใช่ไหมท่านเป็นหัวหน้าคณะผู้แปล
แต่ท่านไม่ได้เป็นคนแปลเอง
ท่านไม่ได้แปลก็มีพระยาจีนคนช่วยแปลแต่ท่านเป็นคนเรียบเรียงให้มันเป็นศัพท์สละสลวยขึ้นอันนี้ใช่
อันนี้ผมให้ข้อมูลนิดนึงพอดีผมก็เคยทำวิจัยเรื่องนี้คือเราเข้าใจเรื่องสามก๊กนะฮะฉบับภาษาไทยฉบับแรกเลยก็คือสามก๊กของเจ้าพระยาพระคลังวงเล็บหนชื่อตัวท่านคือหน ท่านเป็นแม่กองคุมงานแปลแต่คนแปลไม่ใช่ท่านคนแปลก็เป็นคนจีนที่รู้ภาษาไทย
ที่รู้ภาษาไทยนะ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนฮกเกี้ยน
แล้วท่านก็มาปรับภาษา
นะศัพท์ในสามก๊กที่เป็นศัพท์จีนเนี่ยเป็นภาษาฮกเกี้ยนหมดนะโจโฉเล่าปี ขงเบ้งเนี่ยเป็นคำภาษาฮกเกี้ยน
เราก็จะคุ้นกับภาษาตัวนี้ไงแต่พอไปคุยกับคนจีนก็จะไม่รู้เรื่องละ
งง
มันระหว่างจีนกลางเฉาเชากับโจโฉเนี่ย
จีนกลางก็จะเป็นเฉาเฉา
หลิวเป้ยหลิวเป้ยกับเล่าปี่จางเฟยกับเตียวหุย
แล้วก็มีการแปล ท่านก็มาเกลาภาษาให้มันสละสลวย
ให้มันสละสวยขึ้น
นั้นการแปลในลักษณะนี้เรามีพงศาวดารมากมายของจีนเนี่ยรวมถึงมอญอย่างราชาธิราชเนี่ยก็มีการแปลตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1ไล่ลงมาเรื่อยๆเลย
ไส้ฮั่น
นะฮะโดยการใช้เจ้าของภาษานั้นเป็นคนแปลที่รู้ภาษาไทยและก็ภาษานั้นด้วย แล้วก็จะมีคนไทยเนี่ยไปเกลาอีกทีหนึ่งจะเป็นลักษณะนี้
ก็เจ้าพระยาพระคลังท่านก็ทำหน้าที่เป็นบรรณาธิการนั่นแหละ
เหมือนบรรณาธิการนะฮะ
กับกรมพระราชวังหลัง ในเรื่องไส้ฮั่น
นี่โลกของการแปลเนี่ยมันก็มีมาเป็นระยะระยะนะฮะมันก็มีหมอบรัดเลย์ด้วยนะครับมี ทีนี้มันมาถึงการที่เราเรียกว่าเป็นการแปลในแบบมีการจัดจำหน่ายเกิดขึ้นเนี่ย ก็ต้องสมัยรัชกาลที่6ทีนี้มันมีการแปลอันหนึ่งซึ่งสมัยผมเด็กๆเนี่ย ฮิตมาก ไม่มีตังค์ไปซื้อหรอกนะฮะต้องเช่าเอา
อืม
เมื่อก่อนละเดี๋ยวนี้
ผมทันผมยังทันยุคร้านเช่าหนังสือ
คือการแปลวรรณกรรมจีน ที่เราเรียกเป็นอีกหมวดหนึ่งของวรรณกรรมจีนแล้ว
กำลังภายใน
เราเรียกกำลังภายใน อะไรนะ
วอนเมืองลุง
อูเซียเมื่อก่อนจะมีคนแรกๆเลยที่ผมจำไม่ผิดจำลองพิศนาคะ
จำลองพิศนาคะ
ลักษณะการแปลแบบนี้เป็นยังไงฮะ
อืม
คือ <coughs> มันไม่ใช่แค่การแปลภาษาจีนเป็นภาษาไทยแต่มันเป็นการสร้างสำนวนภาษาไทยขึ้นมาใหม่เลย
ใช่ใช่ จนคนใช้ติดหูกันติดตาติดสมองมาถึงทุกวันเนี่ย
อืม
ก็อย่าง เดี๋ยวพอนอกเรื่องไปนิดหนึ่งอย่างโอมาขยัม
อ่า
ฉบับ
แคนสังคีต
แคนสังคีตนี้ โอ้อ่านแล้วนึกว่ากลอนไทยอ่ะ
แคนสังคีตก็มีชื่อจริงอาจารย์พิมานแจ่มจรัส
พิมานจำจำรัดอย่างเงี้ยหรือว่า ฉบับภาษาของจำลองพิศนาคะไม่แต่ชื่อเรื่องก็ไม่เหมือนกันละของวอนมลุงก็อีกอย่างหนึ่ง
อืม
จนมาถึงนอนพรัตน์ใช่ไหมครับแต่ว่า
นอนพรัตน์
ไอ้สำนวนทั้งหลายเนี่ย บางทีอย่างของโกเล้งเนี่ย
อืม
พล็อตเรื่องอ่ะมันมาจากของฝรั่ง
อ่าอ่าอ่า
แต่โกเล้งมาจับใส่กี่เพ้าใส่ เป็นคนจีนได้เรียบร้อย
มันก็จะมีอย่างเมื่อก่อนเราอ่านหลักๆนะที่เราก็จะคุ้นเคยกับกิมยงแล้วก็มาโกเล้งนะครับ สองคนนี้จริงๆมีคนอื่นอีกนะฮะ <coughs> แต่ว่าไม่เป็นที่นิยมเท่าสองคนนี้ในช่วงหนึ่งแล้วก็
มี
คนที่แปลแรกๆได้ไหมจำลองพิศนาคะวอนเมืองลุง
มันมีก่อนหน้านั้นอีกคนหนึ่งแต่ผมนึกชื่อไม่ออกใช่
อาจจะมีนะ ไม่เป็นไรเป็นคนหลักๆอ่ะจำลองพิศนาคะนี่จริงๆจะเด่นในการแปลเรื่องมังกรหยก
เออ ก็ แกเป็นคนตั้งชื่อมังกรหยก
อ่า
ภาคหนึ่งภาคสองดาบมังกรหยกทั้งที่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมังกรหยกเลยเพียงแต่ว่าต้องการให้คนรู้ว่าจีนแค่นั้นเอง
อ่า อ่า คือคำว่ามังกรหยกเนี่ยเพื่อสื่อถึงความเป็นจีน นะฮะแล้วก็เพราะในเรื่องมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ
ไม่เกี่ยวกับมังกรหยกอะไรเลย
มังกร หยกที่มาแกะเป็นมังกรอะไรก็ไม่มีนะฮะ
เพราะจริงๆก็คือ อย่างภาคสองไอ้จอมยุทธอินทรี
อ่า
หรือภาคแรกเงี้ย
อืม
ของก๊วยเจ๋งเงี้ย
แต่ผมชอบการแปลวรรณกรรมจีนเนี่ยโดยเฉพาะนิยายกำลังภายในเนี่ยนะฮะว่ามันมีการสร้างสำนวนขึ้นมา นะ ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา
ไม่น้ำตา
คือมันต้องมีความเป็นกวีในภาษาไทยด้วยนะถึง
มันมี พลังของคำที่มัน พูดแล้วเห็นภาพออกมาขึ้นมาเปรียบได้เลยอ่ะ
แล้วมันทำให้เป็นการแยกตัวเองออกมาจากการแปลชนิดอื่นเลยเพราะอ่านสำนวนแบบนี้คือจีน กำลังภายในสำนวนกำลังภายในซึ่งในภาษาจีนเองเนี่ยเราไม่ทราบว่า
สำนวนกำลังภายในใช่ เขาแปลยังไง
อ่านแล้วมันรู้สึกแบบนี้ไหม
อืม
คือสมมุติว่าถ้าเราไม่ได้ต้นทางอย่าง จำลองพิศนาคาวอนเมืองลุงนอนพรัตน์แปลคำพวกนี้ ไปให้คนอื่นแปลอาจจะแปลเป็นภาษาแบบทั่วไป
อีกอย่างเลยใช่ใช่
และรสชาติการอ่านก็จะเปลี่ยนไปหมดเลย
แต่อย่างของ วอน้ำลุงหรือว่าเรื่องอื่นอย่างของนอนพระจะแปลเนี่ย คือนอกันมาหลังคนอื่นนะ
อ่า
เพราะฉะนั้นแกก็ยืนพื้นของ
นอนนี่คือจริงๆมีสองคนนะฮะพี่น้องช่วยกันแปลตอนนี้เสียไปหนึ่ง
สองคนพี่กับน้อง คนพี่เสียไปแล้วเหลือคนน้อง เพราะฉะนั้นแกก็จะยืนพื้นของจำลอง พิศนาคะกับบอน้ำเมืองลุงเป็นหลักก่อน
อืม อ่า
เช่น ชื่อเรื่องตัวละคร
อ่า
เพราะว่าถ้าคนไทยอ่านมันก็คุ้นเคยกับตัวละครนี้แล้วจู่ๆไปใช้อันเดิมก็เหมือนกรณีสามก๊กนั่นแหละ
อ่า อ่า
สามก๊กก็คือเวลาพี่ทองแถมแกแปลบทภาพยนตร์เนี่ยก็ยืนของเจ้าพระยาพระคลังหน
อืมอืม
แต่ขณะที่ลุงวิวัฒน์ประชาเรืองวิทย์เนี่ยแกจะให้จีนกลางที่ใช้จีนกลางแบบสำนวนโบราณเนี่ย
อืม
คนไทยอ่านไม่รู้เรื่อง
เออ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 
เพราะฉะนั้นในการแปลมันก็คือเขาบอกว่านักแปลก็คือผู้ทรยศ
ผู้ทรยศเลยนะ
อย่างหนึ่ง ผู้ทรยศต่อต้นฉบับเดิมไงเพราะฉะนั้นจะแปลยังไงให้มันเข้าใจ มันเป็นเรื่องยาก
สำนวนแปลเนี่ยบางทีมันก็เป็นการถกเถียงอย่างผมเคยอ่านวรรณกรรมที่แปลมาจากภาษาอังกฤษเนี่ยนะฮะ <coughs> อย่างมีนักแปลท่านหนึ่งสมัยท่านมีชีวิตอยู่เนี่ยก็เคยมีโอกาสเจอกันก็คือพี่สุริยฉัตรชัยมงคล คือแกแปลเนี่ยแกถอดรูปประโยคของภาษาอังกฤษมา แล้วจริงๆคืออ่านยาก คือภาษาแกสวยนะ แต่มันอ่านแล้วเราไม่เหมือนเราอ่าน คนไทยเขียนอะมันจะไหลลื่นไปใช่ไหมฮะ
มันนิดเดียวเอง
มันจะเดี๋ยวมีคำมามีตัวคำมาบ้างมีเว้นวรรคตามแบบภาษาอังกฤษแต่คำแกเพราะหมดเลย แกแปลเล่มเด่นๆหลายเล่มนะฮะแล้วก็แต่พอมาอ่านตอนหลังเนี่ยเอ้ยเราเริ่มอ่าน
ก็คือถ้าเราได้อ่านต้นฉบับหลายๆอันแล้วมันจะเข้าใจง่ายขึ้นไง
เราเริ่มเข้าใจแล้วเราเริ่มอ่านหลาย คือวรรณกรรมงานเขียนหรืองานแปลอะไรก็ตามหลายชิ้นเนี่ยบางทีเป็นช่วงวัยด้วยนะในการอ่านตอนอายุน้อยๆก็อย่างหนึ่งพอเริ่มอายุมากขึ้นอ่าน
มือนั้นอ่านเอามัน ไม่ได้อ่านเอาเรื่อง
เฮ้ยไอ้เรื่องแปลเนี่ย ทุกวันนี้เนี่ยจริงๆโหแตกแขนงไปเยอะมาก อาจารย์มหามีความเห็นยังไงกับเรื่องการแปลว่าการถ่ายทอดเคยแปลอะไรบ้างไหมฮะมหา
ไม่เคย
ไม่เคยเลยนะ
เพราะผม ไม่ถนัดไม่ใช่คลื่นผมไม่ใช่คลื่นก็เลยไม่กล้าไปวิจารณ์ทะเล
<laughs> ไม่ถนัด ที่เรามาคุยถึงเรื่องงานแปลนะเพราะว่ามันมีความสำคัญคือหนึ่งมันเป็นการถ่ายทอดข้ามภาษา มันทำให้โลกเนี่ยมันเชื่อมถึงกัน
ใช่
คือถ้าเราไม่รู้ภาษาเนี่ยแล้วไม่มีใครแปลให้เราอ่านเนี่ยจบเลย นะฮะเราต้องไปเรียนภาษานั้นด้วยตัวเอง พี่สุจิตวงศ์เทศเนี่ยเคยคุยกันนะฮะอาจารย์สุจิตวงศ์เทศเนี่ยท่านเคยบอกเลยบอกว่าคนที่มีคุณูปการที่แกอยากยกย่องที่สุด อาชีพหนึ่งในสังคมไทยเลยคือนักแปล เพราะแกบอกแกไม่รู้ภาษาอังกฤษ บอกถ้าไม่ได้นักแปลนี่แกเสร็จเลยนะโลกแกจะเล็กกว่ากะลาอีก
ใช่ใช่มี ผู้หญิงคนหนึ่ง เคยบอกว่าการที่เรารู้ภาษาอังกฤษเนี่ย ในโลกของทั่วโลกที่เราจะไปเนี่ยมันมีหนังสืออีกหลายเล่มที่เราไม่เคยอ่านและเราไม่รู้เลยถ้าเราได้ภาษาเราจะรู้โลกไปกว้างกว่าที่โลกเราอยู่
สมมติเรารู้ภาษาอังกฤษแบบชนิดอ่านหนังสือคล่องๆได้สักภาษาหนึ่งเนี่ยนะฮะ แทบจะไม่มีเวลาทำอย่างอื่นนะเพราะมีหนังสือให้อ่านเพิ่มอีกหลายร้อยเท่าจากที่มีแปลเป็นภาษาไทย โอเคตรงนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง ผมกำลังมองถึงเรื่องการแปลว่ามันมีบทบาทต่อสังคมมากนะฮะแล้วก็ การแปลเนี่ยคือจริงๆสังคมไทยเรา ในโลกของการอ่านการเขียนเนี่ยจริงๆโตมาด้วยการแปลนะ ถ้าเป็นยุคปัจจุบันคือหมายถึงว่า ในช่วงหนึ่งเราจะเริ่มเขียนงานของเราก็จะเป็นงานอย่างที่เราคุยกันตั้งแต่ต้นนะฮะ งานเขียนเรายังไม่มีอะไรมากเพราะสังคมไทยมันไม่ในยุคโบราณเนี่ยซึ่งมันเหมือนสังคมโบราณทั้งโลกเนี่ยคือมันไม่มีคนรู้ภาษารู้หนังสือ มีแต่เฉพาะในรั้วในวังนักปราชญ์ไม่กี่คน
อืม
นะครับแล้วการเขียนมันเป็นแค่การบันทึกกิจวัตรบันทึกพระราชกรณียกิจ บันทึกเรื่องหรือไม่ก็เป็นเรื่องศาสนาเรื่อง
ความเชื่อ
วัฒนธรรมประเพณีความเชื่อเป็นองค์การอะไรบางอย่างออกมา ไม่มีงานถ่ายทอดในเชิงจินตนาการ องค์การอาจจะเป็นจินตนาการแต่มันเป็นเรื่องราว ของการใช้อำนาจบางอย่างผ่านภาษา นะฮะ พอมันมาถึงจุดหนึ่งที่อาจารย์มหาบอกมันมีเรื่องของเจ้าฟ้ากุ้งใช่ไหมฮะเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรอะไรเนี่ยเริ่มมีการเขียน
เกี่ยวกับธรรมชาตินกหนูสู่รูหนู
เกี่ยวกับธรรมชาติมันมีเรื่องการพรรณนาอะไรที่มันพ้นไปจาก กิจวัตรที่จำเป็น อย่างสมมุติเราบอกเอ้ยเราไปอ่านจารึกโบราณเอกสารโบราณต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องที่มันมีคำสั่งมาให้บันทึก ในเรื่องที่มันจำเป็นเป็นเอกสารราชการ แต่การสร้างงานที่มันเป็น จินตนาการพ้นไปจากความจำเป็นในชีวิตแล้วเนี่ยหรือความจำเป็นในหน้าที่การงานเนี่ย ของเรา เก่าสุดสมมุติเราย้อนไปกำสวนสมุด
อืม
พอได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหม
แล้วก็คงพระศรีมโหสถไง
ซึ่งที่มาของอะไรแบบนี้ผมเข้าใจว่ามันก็คือรับอิทธิพลจาก อะไรบางอย่างที่เจริญมาก่อนเราแล้วเราก็มีการถ่ายทอดข้ามภาษามานะพอเรามาเขียนเนี่ยมันยัง เราคุยกันถึงเรื่องสุนทรภู่ สุนทรภู่นี่เปิดโลกทัศน์ผมว่าเป็นจุดใหญ่ที่ทำให้แก สร้างงานได้อย่างชนิดที่เรียกว่าสุดยอด จำนวนมากออกมาเนี่ย มันมีการเปิดโลกทัศน์ผ่านการไปเห็นความแตกต่าง
แตกต่าง
ความเป็นอื่นบางอย่างการเดินทาง
การพูดคุยเพราะฉะนั้นถ้าเราพูดเนี่ยแกจะมองคนพื้นถิ่นต่างที่ที่แกไปเนี่ยด้วยสายตาของคนกรุงเทพนะไม่ได้มองแบบคนพื้นถิ่นมองนะบางทีมองด้วยความดูถูกก็มี
ทำให้ผมนึกถึง สมัยสมเด็จพระนารายณ์สมัยอยุธยาเนี่ยนะฮะ เราส่งคณะทูตเนี่ยไปยุโรปหรือไปในเอเชียก็ตามเนี่ยหลายหลายละลอก มันมีสมัยที่ไป ครั้งที่โด่งดังที่สุดก็คือโกษาปาน ไปเข้าเฝ้าพระเจ้าหลุยที่ปารีสเนี่ยนะฮะ แล้วมาเจอเอกสารทีหลังนี่มีการเขียนบันทึก ทั้งเป็นบันทึกร้อยแก้วความเลียงและบันทึกที่เป็นกลอนเป็นกวี นะฮะแล้วเราก็เห็นการที่ท่านเนี่ยได้ไปเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตนี้เลยตอนที่อยู่อยุธยา ท่านเห็นคนผิวดำเป็นครั้งแรก
อืม
ผิวดำที่เราเรียกว่านิโกรเนี่ยนะฮะที่แอฟริกา ตอนที่เรือของฝรั่งเศสที่ท่านติดไปก็คือคณะทูตของเชวาลีเยเดโชมองตอนขากลับเนี่ยนะฮะก็เราก็ขึ้นเรือนี้ไปด้วย ตอนเรือไปพักเติมเสบียงแล้วต้องขึ้นเรือเล็กมา
อืม
เพื่อให้มาขึ้นฝั่งได้เปลี่ยนอิริยาบถบ้างเนี่ยนะฮะ ก็ไปเห็นคนผิวดำคนพื้นเมืองแอฟริกา แล้วก็มีการประดับประดาด้วยสีสันที่แสบ
อืมอืมอืม
ๆแล้วถ้าไปอ่าน งานที่ เราไม่รู้ว่าโกษาปานเขียนเองหรือผ่านอารักษ์อะไรก็แล้วแต่ ก็ใช้คำว่าเห็นแล้วมันแบบมันอุจาดในตา คือก็เป็นทัศนะที่ตรงๆของท่าน
อืม
ไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วท่านบอกว่า ไอ้สำนวนที่คำว่าอีกาคาบพริกเนี่ย
อืม
มาจากตรงนั้น คือเหมือนกับผิวดำเหมือนราวกับอีกาแต่สีสันที่มาประดับเนี่ยมันแส
อ่าอ่า เหมือนจะแสบสีสันแสบสันอะ
บ ตามาก นั่นแหละฮะแล้วก็โอเคพรรณนาความต่างความอะไรมากมาย เมนูอาหารต่างๆเนี่ยนะฮะ ซึ่ง ลงวงสวรรค์พี่ปุ๊นี่เป็นนักเขียนผู้ยิ่งใหญ่เรายังไม่ได้พูดถึงท่านเท่าไหร่นะหรือก็เคยบอกการเดินทางเป็นสายตาของนักเขียน
สายตาของนักเขียน
นะฮะคือมันไม่ใช่แค่ไปสายตาแบบไปบันทึกการเดินทางแต่มันเปลี่ยนโลกทัศน์มุมมอง นะครับแล้วเราโยงกลับมาที่การแปลที่เราคุยกันมาเนี่ยว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้แปลเนี่ยได้เรียนรู้และผู้ที่ไปอ่านงานแปลนั้นเนี่ยก็ได้อ่านงานที่มาจากวัฒนธรรมอื่นเข้ามาแล้วมันบางทีมันก็มีผลต่อการมาสร้างงาน ของตัวเองเหมือนเราสมมติเราเป็นคนทำหนังเราดูแต่หนังไทยอย่างเดียวเลยนะ มันก็โตยากเหมือนกันนะบางทีเราก็ต้องดู
ใช่
ทั่วโลกเลยทั่วโลกเขาก็ต้องดูหนังของทั่วโลกเหมือนกัน นะฮะ แล้วก็ อย่างงานแปลที่เรายกตัวอย่างงานแปลวรรณกรรมจีนเนี่ยนะฮะ ตั้งแต่ยุคพงศาวดาร นั้นมันจะมี สามก๊กสองกัง
ไส้หั่น
ไซฮั่น อะไรนะ
ไส้อิ๋ว
ไซอิ๋ว
ความฝันบนหอแดง
อันนี้เป็นวรรณกรรมคลาสสิกของจีนหมดเลยนะ
อ่าใช่
แล้วก็
แม้กระทั่ง บัณฑิตก่อนเที่ยงคืน
อ๋ออันนี้ก็จะเป็น erotic หน่อยๆนะฮะ แล้วก็มียังรามเกียรติ์นี่แปลไหม
รามเกียรติ์มันก็มีไปทั้งโลกนะไปแล้ว
แต่ว่าบางท่านก็บอกว่า ถ้าไปอ่านรามายณะ ต้นทางของอินเดียนะเนื้อเรื่องก็ไม่ได้มันต่างกันนะ
ไม่ได้ต่างกัน
ไม่หมายถึงโครงเรื่องอาจจะไม่ได้ต่างแต่รายละเอียดมีต่างนะ
รามเกียรติ์สมัยกรุงธนบุรีก็อีกแบบหนึ่ง
พอมารัชกาลที่หนึ่งก็อีกแบบ
ก็อีกอย่างหนึ่งแล้วก็ รามเกียรติ์ของเรามีนนทุกใช่ไหม ของเราไม่มีอย่างเงี้ย
แล้วอย่างสำนวนอย่างที่เราท่องมาตั้งแต่เด็กอาขยานบัดนั้นพญาพิเภกยักษ์ศรี พวกนี้คือ คนเขียนนี่เราทราบไหมว่าเป็นใคร
ก็บอกว่าเป็นพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่หนึ่ง
แต่ผมไม่คิดว่าท่านรอหนึ่งจะเป็นคนลงมือเขียนเองนะ
อิน อาจจะไม่ทั้งหมดแต่ผมคิดว่าก็คงมีคณะทำงานทำ
อืม อืม
ให้เหมือนกับ
แล้วเหมือนกับท่านก็คอย กรองอีกทีหนึ่ง
ก็เหมือนกับเจ้าพระยาพระคลังหนไม่ได้แปลแต่เป็นคนเกลาสำนวน
ไม่ได้แปล อืม
นั่นแหละ
เรานับรามเกียรติ์เป็นงานแปลได้ไหม
มันมาจากคติความเชื่อก่อนนะอย่างแรกเรื่องรามายณะความเชื่อที่
อืม
กษัตริย์ผู้เป็นอวตารหนึ่งของพระนารายณ์ใช่ไหมล่ะ
อืมอืมอืม อันนั้นเรามาตั้งแต่อยุธยาแล้วนะมา
แต่ที่ ใช่ ขณะที่ ของเราเนี่ยกรุงเทพมหานครกลายเป็นเมืองของพระอินทร์อย่างเงี้ย
อืมอืม
มันก็คนอีกอย่างหนึ่งคือว่า
อืม
เป็นงานแปลไหม ผมคิดว่ามันก็คืองาน มาเชิงขนบขึ้นมามากกว่า
เหมือนเอามาเขียนใหม่มากกว่าไหมฮะเหมือนกับว่า
เพียงแต่มา เล่าใหม่
อ่า
ในคติความเชื่อของคนสยามในยุคนั้น
เหมือนกับเรารับรู้เรื่องรามายณะ แล้วเราก็มาเขียนใหม่เป็นรามเกียรติ์
ก็นี่กระทรวงวัฒนธรรมเพิ่งจัดงานไปก็คือเอารามายณะแต่ละประเทศมาเล่นอย่างเงี้ยของฟิลิปปินส์ก็อีกแบบหนึ่งของ
อ่า อืมอืม
เขมรก็อีกแบบหนึ่ง
คือแต่ละที่รับรามายณะจากอินเดีย
อินเดีย
แล้วก็มากลายไปเป็นเรื่องราวของตัวเองคล้ายๆคล้ายๆเหมือนหม่อมคึกฤทธิ์หรือเปล่า ท่านไปอ่านไอ้ อะไรอะ ที่ท่านเอามาเขียนเรื่องไผ่แดงอะนะฮะเป็นวรรณกรรมของอิตาลีเนี่ยนะฮะที่มันเป็นเรื่องของบาทหลวงกับ ผู้ที่นิยมในลัทธิคอมมิวนิสต์แล้วก็มีวิวาทะกันนะ
เราก็วิวาหะกัน
แล้วก็กลายมาเป็น
สมภารกลางกับไอ้แก่น
สมภารกว่ากลางกับไอ้แกว่นในเรื่องไผ่แดง คือมันไม่ใช่งานแปลแต่เป็นงานเขียนใหม่ที่ได้รับอิทธิพลจากอันนี้มา
ไม่ใช่ อิทธิพลใช่ใช่ ก็อย่างนั้น
ถ้าเราเทียบเกียรติของพระรามเนี่ยหรือรามเกียรติ์เนี่ย
คือผมว่า ถ้าเราคิดอย่างนั้นก็คือ การสร้างสรรค์งานเนี่ยมันก็คือ ได้อิทธิพลกันมาเป็นพันพันปีส่งต่อ
อืม
กันใช่ไหมล่ะหรืองานของลัทธิเต๋า ขงจือก็ดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกัน
อ่า
ก็คือทุกคนก็รับอิทธิพลของวิธีคิดของเต๋าขงจื้อมา เล่าจื้อ
อืม
จวงจื้อ ก็มาเป็นงานของตัวเองเป็นนิพนธ์ของตัวเอง
อืม แต่อย่างโครงสร้างหรือพล็อตเรื่องเนี่ยนะฮะอย่างรามเกียรติ์กับรามายณะเนี่ยมันมีความใกล้เคียงกันสูงมากตัวละครหลักเหมือนกันมีพระรามมีทศกัณฐ์มีหนุมานเหมือนกัน นะฮะ แต่มันก็กลายเป็นว่ามีการสร้างอะไรบางอย่างขึ้นมาใหม่ในขนบของท้องถิ่นนั้นๆสามก๊กเหรอฮะสามก๊กนี่จะบอกเป็นงานแปลไหมก็อันนี้แปลนะ
เขาแปล เพราะว่า รัชกาลที่หนึ่งโปรดเกล้าให้แปล
ไม่ได้มีการสร้างสรรค์อะไรขึ้นมาใหม่
รัชกาลที่หนึ่งทรงโปรดให้แปลงานสามชิ้นก็คือสามก๊กไส้ฮั่นแล้วก็ราชาธิราชก็เป็นงานแปลอยู่แล้ว
ราชาธิวาส แต่สามก๊กในฉบับเจ้าพระยาพระคลังเนี่ยถ้ามาปัจจุบันมีการตรวจสอบมันก็มีความคลาดเคลื่อนอะไรสูงพอสมควร
ของพญาพระคลังเนี่ย มังกรก็ยังเป็นหน้าเพราะคนสยามยุคนั้นไม่มีใครรู้จักมังกร
ไม่รู้เลย
หรือบทที่เถียงกันเนี่ย ในสงครามลิ้นที่ขงเบ้งข้ามฝั่งไปคุยกับนักปราชญ์ต่างๆอย่างเงี้ย
อืม
ไม่มีเพราะแปลยากแม้กระทั่งคนแปลรุ่นหลังที่พี่ต้องแถมแปลบทภาพยนตร์เนี่ยแกบอกว่าบทที่ยากที่สุดมันมีไม่กี่ตอนหรอกเช่นหนึ่งสงครามลิ้นสองถกปรัชญา
สงครามลิ้นนี่หมายถึง
ที่เล่าปี่ขงเบ้งข้ามไปเจรจากับฝ่ายซุนกวนเพื่อให้ร่วมรบไง
อ๋อไอ้ลิ้นที่เราใช้เปรียบเทียบกับการพูดคุย
พูดคุย ใช่ใช่ก็ที่มีคำหนึ่งอะครุฑ ความคิดของครุฑกระจอกย่อมไม่รู้อันเนี้ยต้องแถมใช้ภาษาไทยเลย
จีนไม่มีครุฑ
ใช่หรือว่าท่านนี้หรือชื่อลกเจ๊กเมื่อยังเด็กรักส้มให้มารดา ก็ต้องแถมก็เอามาจากที่ยาขอบไปแปลมาจากปริวิทเทนเลอร์
อ่า
อย่างเงี้ยเพื่อคนจะเข้าใจง่ายเพราะในฉบับพระยาพระคลังไม่มี
ไม่มี
หรือว่าฟ้ามีแส้ไหม
อ่า
จะตอบยังไงอ่ะถ้าคนแปลไม่มี basic พื้นฐานเลยแปลยากอ่ะ
อืม
แล้วการมันการ ตอบโต้ด้วยเชิงปรัชญาเชิงลึกอ่ะ ไอคนตอบก็ตอบฟ้ามีแส้ดิโอรสสวรรค์แซ่เล่าฟ้าก็ต้องแซ่เรา
อืม โอ้เดี๋ยวเราต้องมาคุยเรื่องสามก๊กแยกไป
อืม
อีกซีรีส์หนึ่งนะ
อืม
เพราะว่ามันมีรายละเอียดนะ ในเรื่องสามก๊กเยอะมากแล้วก็สามก๊กมีแฟน
อืม แฟนคลับเยอะไงแม้กระทั่งตัวอาเต้าเองอ่ะ
คลับเยอะมากเลยนะฮะ อืม
ทำไมบอกว่าดาวจระเข้ผู้อุ้มชูไม่ขึ้น อย่างเงี้ย
อ่า
เพราะชื่ออาเต้ามาจากคำว่าแม่ฝันว่ากลืนจระเข้ดาวจระเข้เข้าไปก็กลายเป็นชื่ออาเต้าใช่ไหมแต่ต้องถามในใจอาเต้าด้วยดิว่า
อ่า
แม่งกูไปอยู่ท่ามกลาง <laughs> ศัตรูแล้วจะบอกว่าคิดถึงบ้านแสดงมึงเจตนาจะก่อการกบฏเพราะมันเคยมีเหตุมาแล้วกับฟูไซไง
อืม ได้ได้ ก็โอเค น่าสนใจมากนะครับเดี๋ยวมีโอกาสเนี่ยผมจะต้องชวนอาจารย์มหาชินวัตรตั้งสุทธิจิตเนี่ยนะฮะมาคุยกันเพราะว่าท่านก็เชี่ยวชาญหลายเรื่องนะฮะเดี๋ยวเราคุยเรื่องน่าจะมีคุยเรื่องสามก๊กแยกไปนะ แล้วก็สามก๊กมันมีอิทธิพลต่อสังคมไทยเนี่ยเยอะมากไม่ว่าจะเป็นทั้ง กลยุทธ์ตอนหลังก็มาเป็นเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรกันปรับกันเต็มไปหมดเลยนะฮะ
แล้วแต่จะหยิบมาใช้
ไงก็ติดตามนะครับ
ก
อาจารย์มหาทิว
ลับมาแล้ว <laughs> หลังจากหายไป
สุภวัฒน์หงสาเนี่ยหายไปหลายตอน
มีคำอธิบายว่าภาพนี้คือภาพสเก็ตที่ชาวต่างชาติได้สเก็ตภาพสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเอาไว้